ดับฝันเฟ้นคลับอดีตนางร้ายตัวท็อปประกาศก้องไม่รับงานแสดงแล้ว ดูเหมือนว่าในตอนนี้นักแสดงสาวเอมมี่มรกตจะหันหลังให้วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เธอประกาศไม่รับงานละครแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านเวลามาได้ สองถึงสาม ปีแล้ว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเอมมี่ได้ออกมาเผยว่าผู้จัดการก็บอกให้เราทำงานบ้างสบายไปแล้ว แต่ตอนนี้เรามีหนึ่งรายการที่ทำตื่นเช้ามาเราเลี้ยงลูกเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีธุรกิจที่ต้องดูส่งลูกไปเรียนพิเศษตกเย็นเราก็ทานข้าวกับสามี ยืนยันคำเดิมว่าไม่รับละครแล้วตอนนี้เรามีความสุขเราเลี้ยงลูกรับส่งลูกเราอยากใช้ทุกโมเมนต์กับลูก สายน้ำเขาน่ารักมากตอนนี้ตื่นเช้ามาก็บอกรักแม่หอมแก้มแม่แก้มซ้ายให้สายน้ำแก้มขวาให้สามี